เอาแล้วครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่ game The Room part ที่ สี่ แล้วนะฮะครั้งที่แล้วก็ค้างไว้กับหมู่ดาว แล้วเราก็ได้เล่นกับหมู่ดาวจริงๆ เล่นด้านข้างไปแล้วต่อไปอันนี้ก็เป็นด้านบนของมันแล้วแหละ เราเลื่อนอะไรได้บ้างอ๋ออ๋อเห็นแล้วด้านข้างอันหนึ่งนะ ถ้าจะให้ตรงมันต้องแบบนี้ อ่า อันนี้คือตรงแล้ว นี่ไงมีของ Bending Handle อีกแล้วด้ามจับ เอ่อ ด้านข้างนี้ดูได้ไหม ขอดูหน่อย กด กดไม่ได้วะ เอ่อ ฝั่งไหนอีกอะ มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ทำอะไรได้บ้างวะ มันเหมือนโดนล็อกอยู่อะ ดึงไม่ได้แฮะ โอเค Last Circular Indentation อืม เราได้ด้ามจับมา ด้ามจับเอาไปทำอะไรได้บ้างวะ ด้านล่างคงไม่ใช่ เพราะด้านล่างเราแก้ไปเมื่อ part ที่แล้ว ด้ามจับอ๋อตรงกลางอะ หืม A small slit in the exact center of the table อืม ต้องใส่อะไรเหรอ ด้ามจับเป็นสี่เหลี่ยม มันจะมีรูสี่เหลี่ยมเหรอวะ ไม่เห็นแฮะ ตรงนี้เหรอ ใช่ป่าวะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เอ่มสี่เหลี่ยมอยู่นี่ป่าวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ดูคำใบ้หน่อยแล้วกัน I should search the top for something else I can do ควรจะค้นหาสิ่งที่อยู่ข้างบนเพื่อจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฉันทำได้ หมุนได้ไหม หมุนไม่ได้เหมือนโดนล็อกไว้อยู่อะโอเค มันเหมือนโดนล็อกไว้อยู่ เออแล้วยังไงต่อวะ เพราะคือผมมีแค่ด้ามจับสี่เหลี่ยมอะหรือมันต้องดูด้านข้างจริงๆวะ แต่ว่าคำใบ้มันบอกว่าให้ดูข้างบนนะ เนี่ยให้หาข้างบนอะแล้วข้างบนมันมีอยู่แค่นี้ หรือว่าต้องใช้ eyepiece อีกแล้ว โอเคใช้ eyepiece เอ่มเอาสิ เออหมุนยังไงได้บ้างวะ หมุนไม่ได้แฮะ เดี๋ยวก่อน เออ มันดูเขาเรียกอะไร มันมีลูกศรบอกอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าแก้ยังไงวะ เมื่อกี้เห็นแล้วแวบงั้นด้วยวะ ตรงนี้ตรงนี้ ขอดูหน่อย ดูได้ปะไอตรงเนี้ยตรงเนี้ย ขอดูนี้หน่อย อ่า เอากดได้ มันคืออะไรเอ่ยหืม A small socket เป็นช่องใส่ ไม่ใช่ทำไมใช่อ่ะ ทำไมใช่อันนี้วะ หมุน โอเค หมุนให้ตรง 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 ประมาณนี้ มันหมุนต่อไปได้อีกวะ อ๋อ ต้องหมุนสุดเลย โอเค เป็นเส้นทางตรงแล้ว แล้วก็มีอะไรงอกมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย หืม อะไรวะเนี่ย ราศีหมู่ดาว โอเค เป็นรูปดาบเหรอ ไงต่อวะ ได้แค่นี้อ่ะ ได้แค่นี้จริงๆ มันเป็นรูปดาบ เอ้ย ข้างหลังมี ข้างหลังมีนี่ เห็นรู้นะ รู้ เฮ้ย เป็นรูปดาบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องโฟกัส เห็นนะ เห็นนะ ตรงนั้นอ่ะ ชิบหายละ มันจะทำไงให้มัน เอ้ย แท่นเลื่อนได้ แท่นเลื่อนได้ โอ้โห เอ้ย รูปเดิม รูปเดิมเลย รูปเดิมเลย เดี๋ยวนะ ต้องหมุนอีกป่าวะ นี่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  ตรงนี้ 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 เจ้าวะ เออ นี่แหละ โอ้โห ได้มีดมันเต็ม โอเค ถ้าดูจากปลายมีดแล้ว ไม่มี ไม่มีปริศนาให้แก้ใช่ไหม เสียบไหนได้บ้างวะ นี่ปะ ตรงกลางเลยปะ โอเค เนี่ย ตรงกลางเลย อือหือ พอดีครับ อืม มิดด้ามบอกเลย หมู่ดาวเปลี่ยนไหมเนี่ย โอ้โห ปริศนาโคตรเยอะ เอาละสิ ชีวิต โอ้โห แล้วปุ่มเป็นล้าน อันนี้คืออะไรเอ่ย เราน่าจะต้องกดให้ถูก ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะกดยังไงให้มันถูก เอ้ย ดูได้ปะ ทำอะไรไม่ได้เลยแฮะ แล้วมีอะไรให้เราดูบ้างอะ เอ่อ ไอ้แท่นหมุน แท่นหมุนตรงนั้น แท่นหมุนตรงนั้น ดูได้ปะ มันหมุนยังอะ ไม่หมุน ฟันเฟืองยังหยุดอยู่ แปลว่าเราต้องแก้อันนี้ให้เสร็จก่อน แล้ว แก้ไงวะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรทำอะไรถึงจะถูก เอ่อ ฮึ อะไรวะ ทำไมนี้เป็นสีแดง ถ้าลองกดสักอันหนึ่ง ไม่เข้าใจแฮะ เปิดในให้หมดเลยแล้วกัน คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ดูเหรอ อืม คำใบ้ว่าไงบ้างอ่ะ A cover slid back to reveal set button. There must be clue on to the code เหรอ น่าจะมีโค้ด น่าจะมีโค้ด อยู่บนนี้เหรอ ใช่วะ มันเป็นแสงสะท้อนเฉยๆปะ อืม ไหนวะ โค้ดอยู่ไหน เอ่อ โค้ด ใครมาสวดอะไรข้างหูเนี่ย อืม ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันดูยังไงอ่ะ มันจะ จะเป็นอันเดิมก็ไม่น่าใช่ เดี๋ยวนะ ราศีเมื่อกี้ที่เราดูมันเป็นรูปดาบเหรอ ถ้าดาบ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ปะ ไม่ แต่มันมีห้าจุดอะ กดไม่ได้แล้วครับ ข้างบนหัวมีไหม อืม ไม่ใช่แฮะ เอ้า อยู่ข้างหลังนี่เองวะโถ โอเค ไปขั้นบันไดเลย เป็นขั้นบันไดเลยครับ อยู่ อยู่นู่น อยู่นู่น โอเค ขั้นบันได เออ เย้ นี่แหละ โอ้โห ก็ตามหาซะนาน ต้องสังเกตมากกว่านี้เรา โอเคหมุนได้ละมา พร้อมที่จะเจอแผ่นต่อไปแล้วครับมันคือรูปอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมลูกตา โอเครูปดวงตา และอันนี้ก็จะพับเก็บไปใช่ไหม อ๋อไม่พับหมุนเฉยๆโอเคยังดูได้อีก อืม เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนโหโคตรโคตรชอบเลย ดูดิแม่งอย่างกับสองโลกอ่ะ อันนึงมีก้านอีกอันนึงไม่มี น่าสนใจ เฮ้ยเราต้องจำนี้อันนี้เป็นรูปตัว วาย โอเคจำไม่ยากจำไม่ยาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อว่าแล้วมันมีรูปนี้จริงๆด้วยนี่ไงมันหมุนอยู่มันหมุนอยู่ ชิบหายแล้วเอ้าผมจะทำไงให้มันตรงอ่ะ เดี๋ยวก่อนเลย ไอ้จะทำไงให้มันตรงวะ ต้องรอจังหวะเหรอเดี๋ยวก่อนไปทำรูปนี้ก่อนแล้วกัน รูป Y Y อ่ะ โอเค แล้วไงต่อ มันจะมาหยุดตรงนั่นไงว่าแล้วเชียวมันจะมาหยุดตรงตำแหน่งนี้พอดีเออแล้วให้เรา ค่อยๆโฟกัส นี่หรือเปล่านี่ตรงนี้ตรงนี้อืม นี่แหละ โอเค ได้อะไรมาอีกแล้วเนี่ย Alaska Amulet สร้อยเหรอ โอเค มันน่าจะแก้ปริศนาไม่ได้น่าจะให้เราใส่เลย ซึ่งวงกลมที่เห็นอันเดียวคือตรงนี้มีปะวะนี่นี่นี่อันนี้นี่ นี่ไง เออพอดี ด้ามมันเหลือพอดีครับ โอเคหูดาวก็เก็บไปเลย อลังการเหลือเกินแต่ละฉากเนี่ยพระเจ้า อ่าอันนี้ปลดล็อกแล้วก็สามารถเลื่อนได้ใช่ไหมโอ้ เฮ้ยเลื่อนแล้วตรงมันมีอะไรเปล่าอ่ะเดี๋ยวนะขอดูตรงกลางแป๊บ เอ่ม มันต้องเข้าเข้าไหนวะ เดี๋ยวนะ ถ้าเมื่อกี้ที่ คือผมหมุนมันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมต้องหมุนยังไงวะ เอ้ย ด้านข้างเหมือนมีแสงแหละคิดเองปะ ไม่ใช่ใช่ไหม อย่านะอย่านะ เอิม เดี๋ยวก่อนนะ มัน ไม่น่าจะใช่ฝั่งนี้ แป๊บนึงนะ ไอตัวเนี้ยมันบ่งบอกอะไรหรือเปล่าวะ แสงเหรอ ลูกศรมันชี้เข้ามา เออมันไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม เป็นลูกศรชี้ออกอ่ะอ้าว อ๋อผมเก็ตละ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวไปหมุนใหม่ได้ไหมขอหมุนใหม่ มาไอ้นี่อยู่ไหนอยู่นี่ เมื่อกี้เอาฝั่งนี้แล้วต่อไปฝั่ง นี้แล้วกันอ่ะฝั่งนี้ อ่ะ อ๋อผมเก็ตแล้วคืออะไรข้างบนหนึ่งด้านข้างสองข้างบนหนึ่งด้านข้างสอง นี้ อ่ะ แล้วก็เอ่อกลับมาหมุนใหม่ได้ไหม มันยังมีอีกมันยังมีอีก อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ แถวล่างสุดเป็นสองและแถวที่สามเป็นหนึ่งโอเค แถวล่างสุดเป็นสองแถวที่สามเป็นหนึ่ง เออ นี่แหละ โอเคเอาไอพีออก ว้าวอะไรวะเนี่ย หืม เฮ้ย เก็บได้ไหม เก็บได้เลยเหรอ The energy source harnessing the new element คือมันน่าจะให้เราดูก่อน แต่ผมจะไปเก็บเลย ไม่เป็นไร แล้วจะคิดเก็บคริสตัลไง ไม่ไม่คิดว่าจะเก็บมาเป็นชิ้นใหญ่ขนาดนี้ อันนี้สัญลักษณ์บลูทูธเหรอ มันคืออะไรวะ เอาล่ะ ถ้าอยากจะรู้คืออะไรก็ต้องส่องดูยังไงล่ะ เอาอีกละ อืม มันก็จะดูยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ มันมีอะไรให้แก้ไหมอ่ะ หรือให้วางเฉยๆ มัน มัน เราหยิบมาจากตรงนี้ใช่ไหม โอเค เราหยิบมาจากตรงนี้ <laughs> เอ่อ งั้น เอานี่ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้สัญลักษณ์เป็นบลูทูธอย่างนั้น เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค แล้วก็มาดูที่แผ่นนี้ อืม โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เชี่ย เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห แล้วเข้ามาข้างในแล้วด้วย โอเค ใจเย็นก่อนนะ อ่า ว่าแล้วเชียวมันต้องหมุนอย่างนี้ได้ โอเค งั้น เหลือแค่หมุนให้มันตรงกันเลย อืม อ่ะ มันเป็นสัญลักษณ์นี้ อ๋อ ไม่ใช่สิ ไอ้แท่นข้างล่างหมุนไม่ได้ ฉะนั้นต้องเอาแท่นข้างล่างเป็นหลัก เออ นี่แหละ ได้แล้ว สัญ สัญลักษณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือสัญลักษณ์ของ game The Room เหรอ เนี่ย มันเป็นเหมือนรูปแบบลูกศรชี้ไปด้านหนึ่งอะ โอเค วางได้เลย เออ ผมอยากรู้มันคืออะไรกันแน่วะ ปิดผนึกกันโต๊ะเลย เอาแล้ว โอ้ อื้อหือ ช่างจ้าซะเหลือเกิน Chapter complete นะครับ Please progress but do you really think you have proven yourself yet? คิดว่าเป็นการพิสูจน์ถุยพิสูจน์ตัวเองแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แปลว่าจบยัง โอ้ shit อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น อือหือ ขนลุกขนพองเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเลย เออกล่องอีกแล้วเหรอ โอเค Where on earth am I? ฉันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย เออ นั่นสิ ข้างฉากหลังมันเป็นฟันเฟืองหมดเลยฮะ น่ากลัว อ่า ดูอันนี้สิ เหมือนจะมีคนสเก็ตภาพอะไรไว้สักอย่างนะครับ A note with a sketch of the new element เออ มีคนสเก็ตภาพของ อะไรนะแร่ธาตุอะ new element เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า ถ้ามันจบ chap แล้วคือมันสั้นกว่าที่คิดนะเนี่ย โอเค ก็ขออนุญาตตัด part ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ครบแบบห้า chap พอดี มันจะเป็นสี่ chap นะฮะ แล้วก็ chap สุดท้ายเป็น part ห้าฮะ ฉะนั้นก็รู้กันว่า part หน้าจบแล้ว แต่ว่าขอตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวไปถึงครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวมาต่อใน part หน้าแล้วกัน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ